ผมนายทัชชัย เรืองวิไลกิจ พละศึกษาห้องหนึ่ง วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับแนวคิดและการและหลักการจัดการศึกษาปฐมวัยบทที่หนึ่งนะครับ แนวคิดการจัดการศึกษาปฐมวัย หลักสูตรศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พัฒนาขึ้นมาโดยอาศัยแนวคิด ต่อไปนี้ หนึ่ง แนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนาเด็ก เช่น พัฒนาด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ เป็นต้นครับ สอง แนวคิดเกี่ยวกับความรู้การเรียน ให้เด็กเรียนรู้จากประสบการณ์จริง สาม แนวคิดเกี่ยวกับการเล่นของเล่น ทำการทดลอง สิ่งที่สร้างสรรค์คิดแก้ปัญหา และค้นพบด้วยตนเองครับ สี่ แนวคิดเกี่ยวกับวัฒนธรรมและสังคม สอนให้เด็กเข้าใจเพื่อช่วยให้เด็กพัฒนาและเกิดการเรียนรู้ครับ หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้กำหนดปรัชญาศึกษาปฐมวัยไว้ได้ดังนี้ หนึ่ง การจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ของเด็ก สอง กระบวนการบูรณาการการเรียนรู้ สาม การประเมินพัฒนาและการเรียนรู้ของเด็ก สี่ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้สอนกับครอบครัวของเด็ก ปรัชญาการศึกษาปฐมวัยนะครับ การศึกษาปฐมวัยเป็นการพัฒนาตั้งแต่แรกเกิดถึง ห้า ปีบนพื้นฐานการอบรมเลี้ยงดูของผู้ปกครอง และส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ที่สนองต่อธรรมชาติและการพัฒนาตนแต่ละคนของเด็กตามศักยภาพ ภายใต้บริบทสังคมวัฒนธรรมที่เด็กอาศัยอยู่ ด้วยความรักและเอื้ออาทร และความเข้าใจของทุกคน เพื่อสร้างฐานคุณภาพ ชีวิตให้เด็กพัฒนาไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เกิดคุณค่าต่อตนเองและสังคมครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ